สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ หก สามัญปี หกสาม นะครับ เดี๋ยวหาปีไม่เจอ อ่ะถูกแล้วสามัญปี หกสาม นะครับ โจทย์บอกว่าปฏิกิริยาการเผาไหม้สารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะครับ ให้สูตรมาว่าไฮโดรคาร์บอนเนี่ยเป็น ซี เอ็กซ์ เอช วาย นะครับ อ่าเป็นดังสมการให้สมการมาแล้ว ซึ่งตัวสมการยังไม่ดุลนะครับ <coughs> โจทย์บอกต่อว่าถ้าปฏิกิริยาการเผาไหม้ของสมบูรณ์ของสารประกอบไฮโดรคาร์บอน สาม ชนิดต่อไปนี้ ย้ำนะครับว่าชนิดละ หนึ่ง โมล เห็นตรงนี้นะครับ ชนิดละ หนึ่ง โมลนะครับ มีค่าพลังงานการเกิดปฏิกิริยาที่คำนวณจากพลังงานพันธะในโมเลกุลที่เกี่ยวข้อง ดังแสดงในตาราง โดยกำหนดให้พลังงานพันธะชนิด อันนี้ชอช้างนะลูก ไม่ใช่ขอไข่นะ ขออภัยด้วย ชนิดเดียวกันกับระหว่าง เอ่อ ชนิดเดียวกันกับระหว่างอะตอมคู่เดียวกันในทุกโมเลกุลมีค่าพลังงานพันธะเท่ากัน ก็คือเขากำลังพยายามบอกคุณว่า พันธะชนิดเดียวกันอ่ะมีพลังงานพันธะเท่ากัน เช่น พันธะระหว่าง C กับ H ตรงนี้ กับพันธะระหว่าง C กับ H ตรงนี้มันต้องเท่ากันอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งในในในความเป็นจริงมันไม่เท่า คุณเข้าใจใช่ไหมในความเป็นจริงมันไม่เท่า แต่เขากำหนดให้มันเท่า เพราะ เขาคงจะแบบอารมณ์ประมาณว่าแบบมันใช้พลังงานพันธะเฉลี่ยอะไรแบบนี้แหละ เหมือนในหนังสือที่เขาเรียนไง เหมือนในหนังสือสวทแหละนะ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเออเขาให้เราเอาไซโคลเฮกเซน ไซโคลโพรเพน แล้วก็เอทิลีน อย่างละ หนึ่ง โมลนะ เอามาเผาไหม้ให้สมบูรณ์ แล้วปฏิกิริยาการเผาไหม้ของไซโคลเฮกเซน ไซโคลโพรเพน เอทิลีนเนี่ย มันจะมีพลังงานอันเนื่องมาจากการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยเท่ากับเดลต้า เอช เอ็กซ์ เอช วาย แล้วก็ เอช แซด แล้วโจทย์ถามว่าพิจารณาความสัมพันธ์ต่อไปนี้ว่าเออเดลต้า เอช เอ็กซ์ เป็น สอง เท่าของเดลต้า เอช วาย จริงไหมเดลต้า เอช เอ็กซ์ เป็น สาม เท่าของเดลต้า เอช แซด จริงไหมหรือเดลต้า เอช เอ็กซ์ ลบกับเดลต้า เอช วาย จะเท่ากับเดลต้า เอช แซด ใช่ไหมนะแล้วก็ถามว่าข้อใดถูกแค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นโจทย์ข้อนี้ต้องตั้งสติมากๆอย่าหลุดนะลูกอย่าหลุดนะใครจะไปเข้าห้องน้ำไปก่อนแล้วดูเทคเดียวให้จบอย่าอย่าดูเสร็จหยุดไม่ได้มัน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 ขาดตอนมันไม่ได้มาดูพร้อมผมโจทย์ข้อนี้วาดรูปก่อนไซโคลแปลว่าวงเฮกเซนก็คือคาร์บอนหกตัวไซโคลเฮกเซนเป็นวงอัลเคนที่มีคาร์บอนหกตัวตัวนี้ถ้าคุณวาดรูปอ่ะมันจะเป็น C นะครับอันนี้ผมเฉลยในฐานะที่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่มาดูคือเด็กๆที่อยู่ม หก เพื่อจะเตรียมตัวสอบนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเฉลยวาด ตามเด็กม หก นะครับใครที่เรียนมอื่นแล้วยังวาดรูปเส้นและมุมไม่เป็นเป็นอันนี้คุณต้องไปทบทวนเองก่อน นะครับอันนี้ก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีคาร์บอน นะครับแล้วแต่ละคาร์บอนก็จะมีไฮโดรเจนแยกมาอย่างละสอง เข้าใจนะผมเขียนแค่นี้พอนะนะครับไอ้พวกนี้คือไฮโดรเจนหมดอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ไฮโดรเจนไฮโดรเจนไฮโดรเจน นะครับอ่านี่คือไซโคลเฮกเซนมันก็หน้าตาประมาณนี้ นะคุณวาดเส้นและมุมเป็นนะลูก อ่าที่เหลือเนี่ยตรงมุมพวกเนี้ย พวกเนี้ยอันนี้คือ คาร์บอนหมดเลย นะครับเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือไซโคลเฮกเซนหน้าตาของเขาเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้ตัวต่อไปครับก็คืออุ๊ยอุ๊ยอย่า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 พังนะ อุ๊ย อย่านะ ผมขี้เกียจวาดรูปใหม่นี่ไซโคลเฮกเซนนะไซโคลโพรเพนโพรเพนก็คาร์บอนสามตัวหนึ่ง สอง สาม ไซโคลก็คือเป็นวงสามเหลี่ยมคาร์บอนแต่ละตัวก็จะมี H มาต่ออย่างละสองอย่างละสองอย่างละสอง นี่คือไซโคลโพรเพน หน้าตาก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเอทิลีนเอทิลีนเนี่ยตัวนี้เป็นอัน เอทิลีนอันนี้เป็นอัลคีนนะครับตัวนี้เป็นอัลคีนเวลาวาดรูปเต้ขอมาวาดตรงนี้นะ C กับ C ต่อด้วยพันธะคู่ นะครับแล้วก็มี H ต่ออย่างละสองตัวนะ นี่คืออัลคีนนะครับใครที่จะทำข้อนี้ได้เนี่ย ต้องเรียนเคมีอินทรีย์มาแล้วนะครับไม่งั้นวาดรูปไม่ถูกนะครับข้อนี้ไม่ใช่พันธะเคมีนะลูกข้อนี้เป็นการผสมผสานระหว่างเคมีอินทรีย์กับพันธะเคมีนะครับน้องๆม สี่ อยู่ดูอยู่ทำไม่ได้อย่าตกใจหนูยังไม่เรียนเคมีอินแต่ถ้าบางโรงเรียน เขาสลับเคมีอินไปอยู่ข้างหน้าเออ อาจจะทำได้ก็ได้นะบางคนโหดๆมีเยอะแยะ นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยวาดรูปยังไงแล้วพอผมรู้รูปผมก็มาเขียนปยาสันดาปของไซโคลเฮกเซนไซโคลเฮกเซนเนี่ยสูตรเป็น ซี หก เอช สิบสอง เวลาเอามาเผากับออกซิเจนก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ นะดุลสมการธรรมดานะ C หน้าหกหลังหนึ่งเติมหกใช่ไหมไฮโดรเจนหน้าสิบสองหลังสองเติมหก หก สอง สิบสองออกซิเจนหก สอง สิบสอง สิบสองกระบอกเป็นสิบแปด สิบแปดตรงนี้เติมเก้าจบ นะสัมประสิทธิ์ก็เป็นหนึ่งต่อเก้าต่อหกต่อหกนะครับตัวต่อไป <coughs> การเผาไหม้ไซโคลโพรเพน นะครับ ซี สาม เอช หก ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนมันก็ต้องได้ผลิตภัณฑ์เป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำอยู่แล้วดุลสมการนะครับตรงนี้น่าจะต้องมีเศษส่วนเข้ามาช่วยคาร์บอนหน้าหนึ่งหน้าสามหลังหนึ่งเติมสามไฮโดรเจนหน้าหกหลังสองเติมสามออกซิเจนสาม สอง หก หกกับสามเป็นเก้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องใส่เศษเก้าส่วนสอง เฮ้ยเดี๋ยวผมขออภัยแป๊บหนึ่งเอาใหม่ออกซิเจนตรงนี้สาม สอง หก เดี๋ยวนะคาร์บอนหน้าสามหลังสามครบไฮโดรเจนหน้าหกหลังเติมสามก็หกครบออกซิเจนตรงนี้สามคูณสองเป็นหกใช่ไหมสามคูณสอง สามคูณสองเป็นหก หกกับตรงนี้อีกสามเป็นเก้าตรงนี้ก็ต้องใส่เศษเก้าส่วนสองและคูณสองตลอดก็จะเป็นสองเป็นเก้า สามคูณสองเป็นหก สามคูณสองเป็นหกอ่านี่คือการเผาไหม้ของไซโคลโพรเพนนะครับมันจะดูยุ่งเหยิงวุ่นวายหน่อยแต่มันไม่ได้ยากนะครับแล้วก็ตัวต่อไปเอทิลีนนะลูกเอทิลีนเนี่ย ซี สอง เอช สี่ ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ได้ผลิตภัณฑ์เป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำตัวปฏิกิริยาสันดาปเนี่ยถ้าใครจำวิธีดุลแบบลัดได้อะมันจะไวมากเลยนะ แต่คือแบบเออในหนังสือมันไม่มีไงเพราะมันไม่มีผมก็เฉลยตามหนังสือนะครับมาเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะครับพอได้อย่างนี้เสร็จปั๊บก็ดุลธรรมดาครับคาร์บอนหน้าสอง หลังหนึ่งเติมสองใช่ไหมไฮโดรเจนหน้าสี่หลังสองเติมสองออกซิเจนตรงนี้สี่กับสองเป็นหกตรงนี้เติมสามก็จบนะครับสมการนี้เสร็จแล้วทีนี้เวลาคุณจะหาพลังงานของปฏิกิริยาทั้งสามปฏิกิริยาเนี่ยนะครับคุณก็ต้องไปเขียนสมการ นะครับซึ่งเอาตัวนี้ก่อนนะ สารตัวนี้นะครับไซโคลเฮกเซนเนี่ยมันมีพันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกพันธะนะครับผมก็จะเขียนว่าหกพันธะระหว่างคาร์บอนต่อพันธะเดี่ยวกับคาร์บอน บวกด้วย พลังงานอีกก้อนหนึ่งนักเรียนตามเต้ทันนะลูกเต้ต้องเขียนตัวเล็กๆนะไม่งั้นที่ไม่พออีกก้อนหนึ่งเนี่ยเป็นพันธะระหว่าง H กับ C ทั้งหมดสิบสองอัน ก็บวกด้วยพลังงานอีกสิบสองพันธะระหว่าง C ต่อ H นะครับแล้วก็ O ต่อ O เนี่ยมันต่อด้วยพันธะคู่เก้าตัวก็เก้าพันธะ บวกด้วยพลังงานพันธะระหว่างเก้า O ต่อ O แบบพันธะคู่ นะครับหมดแล้วฝั่งสารตั้งต้นฝั่งผลิตภัณฑ์เนี่ย ซี โอ ทู นักเรียนวาดเป็นนะลูก C ต่อพันธะคู่กับ O ต่อพันธะคู่กับ O ซี โอ ทู หนึ่งโมเลกุลเนี่ยมี C ต่อ O สอง สองพันธะอยู่แล้วแล้วนี่มันหกโมเลกุลหกคูณสองก็เป็นสิบสองพันธะเพราะนั้นลบด้วยพลังงานระหว่าง C ต่อ O เนี่ยสิบสองพันธะ อ่าเข้าใจนะแล้ว เอช ทู โอ เนี่ยก็คือ O มันอยู่ตรงกลางแล้ว H มันก็ทำพันธะเดี่ยวซ้ายขวาเพราะนั้นใน เอช ทู โอ หนึ่งโมเลกุลเนี่ยมันจะมีพันธะระหว่าง H ต่อ O เนี่ยสองพันธะอยู่แล้วแล้วนี่มันสิบสองโมมันหกโมเลกุลก็กลายเป็นสิบสองพันธะ ก็ลบด้วยพันธะระหว่าง H ต่อ O ทั้งหมดสิบสองพันธะ สิบสองพันธะระหว่าง H ต่อ O นะเสร็จเรียบร้อยพลังงานทั้งหมดที่ใช้ในการคำนวณทั้งหมดนี้หลังจากคุณตั้งเลขอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันรวมกันเสร็จเนี่ยมันจะเท่ากับเดลต้า เอช เอ็กซ์ พอดี อ่าเพราะเดลต้า เอช เอ็กซ์ คือพลังงานทั้งหมดที่ใช้ในการเกิดปฏิกิริยานี้ถูกไหมพลังงานรวมของทั้งสมการแล้วก็ ทำนองเดียวกันกับโจทย์ข้อที่สองก็ต้องตั้งสมการกันอีกแต่ผมขอเปลี่ยนปากกาเป็นน้ำเงินนะ นะครับตรงนี้เนี่ยหนึ่งโมเลกุลเนี่ยมีพันธะระหว่าง C ต่อ C เห็นไหมลูกสามอันแต่มันสองโมเลกุลก็เป็นหกพันธะหกพันธะระหว่าง C ต่อ C นะแล้วหนึ่งโมเลกุลเนี่ยมีพันธะระหว่าง H ต่อ H เนี่ยหกอันแต่ว่าเรามีสองโมเลกุลหกคูณสองก็เป็นสิบสองบวกด้วยสิบสองพันธะระหว่าง C ต่อ H ใช่ไหม โอ ทู เนี่ยก็แบบเดิม โอ ทู มันเป็นพันธะคู่นะก็เก้าพันธะบวกด้วยเก้าพันธะระหว่าง O ต่อ O แบบพันธะคู่ ลบด้วยพลังงานฝั่งผลิตภัณฑ์มันเหมือนกันเลยกับสมการบนก็ลอกสมการบนมาได้เลยสิบหก หก ซี โอ ทู หกน้ำเหมือนกันเลยก็ลบออกจากสิบสอง C พันธะคู่ต่อ O ลบออกซะสิบสอง H ต่อ O แล้วเท่ากับ เดลต้า เอช วาย จบนะนี่ก็ได้มาอีกรูปหนึ่งได้มาอีกสมการหนึ่ง อ่าจบอันที่สองแล้วก็อันที่สามสุดท้าย อันที่สามสุดท้ายก็ตัวนี้เนี่ยมันมีพันธะคู่ระหว่าง C ต่อ C ซึ่งคนอื่นไม่มีนะหนึ่งอันก็พันธะคู่ระหว่าง C ต่อ C หนึ่งอันนะแล้วก็ พันธะเดี่ยวระหว่าง C ต่อ H เนี่ยสี่อัน บวกกับ สี่ C ต่อ H บวกกับเอ่อ O ต่อ O แบบพันธะคู่เนี่ยสามอัน ลบออกจาก ซี โอ ทู หนึ่งโมเลกุลเนี่ยมันมี C ต่อ O แบบพันธะคู่เนี่ยเอ่อหนึ่ง สองอันแล้วมันสองโมเลกุลก็เป็นสี่อัน สี่ C ต่อ O ลบออกน้ำเนี่ยหนึ่งโมเลกุลมี O ต่อ H เนี่ยสองอันแต่มันสองโมเลกุลก็เป็นสี่อัน ลบออก สี่ H อ่าต่อ O เท่ากับเดลต้า เอช แซด อ่า แล้วโจทย์ถามว่าเดลต้า เอช เอ็กซ์ เอช วาย เอช แซด อ่ะคืออะไรนะครับแต่ ผมมีอะไรจะบอกนักเรียนแหละ เมื่อกี้ ผมเขียนสมการผิดไปอันหนึ่งเออแต่ผมผมขี้เกียจจะแก้ไงผมก็เลยว่าเออเขียนให้เสร็จดีกว่าแล้วมันค่อยแก้ทีเดียวเลย นักเรียนรู้ไหมผมเขียนอะไรผิดไปอันหนึ่ง ผมเขียนสมการที่สองผิด อ้าวพี่เต้ ผมจดกันจะตุยแล้วพี่มาบอกตอนนี้ได้ไงไม่ต้องตกใจ คืออย่างนี้เดลต้า เอช วาย อ่ะ มันเป็นพลังงานที่ใช้ในการสลายพันธะของไซโคลโพรเพน หนึ่งโมล เห็นตรงนี้ป่ะ แต่ไอเนี่ย มันเป็นไซโคลโพรเพนเนี่ยเดลต้ามันจริงๆมันไม่เท่ากับเดลต้า เอช วาย มันเป็นไซโคลโพรเพนสองโมล เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะจับสมการนี้ให้มันเท่ากับเดลต้า เอช วาย อ่ะ มันไม่ได้ นะครับมันไม่ได้ตรงนี้ เดลต้า เอช วาย มันคือการเกิดปฏิกิริยาของไซโคลโพรเพนแค่หนึ่งโมล แต่ไอเนี่ยมันเป็นการเกิดปฏิกิริยาของไซโคลโพรเพนถึงสองโมลเพราะนั้นตรงนี้ต้องแก้นิดนึงเว้ยเป็นสองเดลต้า เอช วาย ปึ๊กแค่นั้นเองอ่าก็จบ เข้าใจนะก็ไม่ได้แก้ยากอะไรนะครับผมก็เลยใจเย็นๆไงเมื่อกี้ว่าเออเขียนไปก่อนค่อยว่ากันขี้เกียจอัดวิดีโอใหม่นะครับเพราะว่าไอเนี้ยสมการเนี้ยมันเป็นสอง สองอ่าไซโคลโพรเพนไงแต่ว่าโจทย์บอกแล้วว่าเดลต้า เอช วาย อ่ะคือพลังงานที่ใช้ในการเกิดปฏิกิริยาของไซโคลโพรเพนแค่หนึ่งโมล แล้วเราอ่ะเขียนสมการของสองโมลไปแล้วเราจะแก้ทั้งหมดมันก็ไม่ไหว เราก็เลยจับเท่ากับสองเดลต้า เอช วาย แม่งเลยนะครับแล้วทีนี้จากข้อมูลตรงนี้มันดีมากเลยนะพอเราแก้อย่างเงี้ยมันโชคดีด้วยอันนี้คือโชคจริงๆนะโชคล้วนๆเลยแม่งผิดผิดเป็นถูกจริงๆอ่ะคณิตศาสตร์ก็คือคุณเห็นสมการนี้ป่ะ กับสมการนี้ มันสมการเดียวกันเป๊ะเลย ใช่ไหมแสดงว่าเดลต้า เอช เอ็กซ์ อ่ะจริงๆแล้วก็เท่ากับสองเดลต้า เอช วาย อันที่หนึ่งอ่ะถูกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน <laughs> ผิดผิดเป็นถูกเลยนะเออเรียบร้อยเลยแต่ เดลต้า เอช เอ็กซ์ จะไม่เท่ากับสาม เดลต้า เอช แซด แน่ เพราะคุณดู เดลต้า เอช เอ็กซ์ กับ เดลต้า เอช แซด ไม่มีตัวแปรเหมือนกันเลย เห็นนะตรงเนี้ยมันเป็นพันธะเดี่ยวเอ้ยอันนี้ผมเขียนผิดพันธะคู่ระหว่าง C ต่อ C ไม่ใช่ C ต่อ O นะ แล้วสมการที่หนึ่งอ่ะไม่มีพันธะคู่ระหว่าง C ต่อ C เลยเพราะนั้นจะมาบอกว่าเออเดลต้า เอช เอ็กซ์ เท่ากับสาม เดลต้า เอช แซด อ่ะมันไม่ได้เว้ย มันไม่ได้ตัวนี้ผิดแน่นอนเข้าใจตรงกันนะครับบางคนน่ะอาจจะบอกว่าได้เพราะบางคนน่ะถือว่าเฮ้ยพี่ผมก็ลองเอาสมการนี้คูณสามมันน่าจะได้ไหมไม่ได้นะเว้ยนะครับบางคนน่ะลองจับสมการนี้คูณสามตลอดไงพอคูณสามอ่ะตรงนี้เป็นสามผมทำให้ดูนะสามคูณสี่เป็นเท่าไหร่เป็นสิบสองนะสามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสี่เป็นสิบสองใช่ไหมสามคูณสี่เป็นสิบสองพอได้อย่างนี้เสร็จอ่ะคนจับสมการนี้คูณสามตลอดไงแล้วตรงนี้ก็เป็นสามเดลต้า เอช แซด ใช่ไหมคนก็คิดว่าเฮ้ยอันนี้สิบสองกับสิบสองแม่งเท่ากันสิบสองกับสิบสองเท่ากันเก้ากับเก้าเท่ากันใช่ไหมสิบสองกับสิบสองเท่ากันอันนี้พันธะเดี่ยวหกอันพันธะคู่สามอันก็เจ้าเจ้ากันได้ไม่เป็นไรไม่ได้เว้ยพันธะเดี่ยวก็พันธะเดี่ยวพันธะคู่ก็พันธะคู่ไม่ได้มึงจะมาบอกว่าเอ้ยสามพันธะคู่เท่ากับหกพันธะเดี่ยวมันไม่ได้ เข้าใจป่ะมันไม่ได้นะครับเพราะนั้น ข้อสองเนี่ยเขาหลอกเขาหลอกคุณบางคนน่ะชอบไงบางคนน่ะชอบคิดเอาเองไงว่าเออแม่งสามพันธะคู่มันเท่ากับหกพันธะเดี่ยวมันไม่ใช่มันคนละเรื่องกันนะมันคนละเรื่องกันเพราะนั้นไอเนี้ยผมเข้าใจว่าเออเขาเนี่ยพยายามล่อผมด้วยวิธีไหนเขาจะให้ผมอะคูณสามตลอดทั้งสมการนี้ไง แล้วก็แบบพยายามให้ผมคิดว่าเออแบบสามพันธะเดี่ยวมันเท่ากับหกพันธะคู่มันไม่ได้เว้ยสองอะมันผิดแล้วก็ตัวสุดท้ายอะเอาสมการแรกกับสมการสองอะมาหักลบกันมันจะได้สมการสามมันไม่ใช่อยู่แล้วเพราะว่าถ้าคุณเอาสมการแรกกับสมการสองอะมาหักลบกันอะ มันจะ เหลือแค่ครึ่งเดียวของสมการแรก ใช่ไหมเออเอาสมการแรกกับสมการสองลบกันมันจะเหลือครึ่งเดียวของสมการแรกมันไม่ได้สมการ Z คือมันตัวแค่เห็นว่าตัวแปรเนี้ยมันผิดจากชาวบ้าน ก็ไม่มีทางที่มันจะมาจับชนกันได้อยู่แล้วนะเพราะนั้นสามเนี่ยผิดแน่นอนนะครับก็ข้อหกเต้ก็มั่นใจนะว่ายังไงยังไงก็ตอบข้อกอไก่ชัวร์นะครับแต่ใครที่มีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับจะคอมเมนต์ว่ากล่าวตักเตือนกันก็ไม่ว่าผมจะเอาไปพัฒนาวิธีสอนต่อนะครับแต่ว่าตัวผมเนี่ยผมก็จะเฉลยประมาณนี้นะครับนะเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ